มาดูพี่กับน้องเขาเตะฟุตบอลแข่งกันนะครับวันนี้ วันนี้นะครับพี่ก็ มาขอ เล่นฟุตบอลด้วย พี่ก็เป็นนักศึกษามหาลัยปีหนึ่ง จาก เทคโนลาดกระบัง ดูสิ ทีมไหนจะชนะ ระหว่างทีมพี่กับทีมน้อง เข้าไปแล้วใครเตะเข้าครับเมื่อกี้ ถ่ายไม่ทันใครเตะเข้าครับ ปาปื้มเตะเข้าแล้วครับ หนึ่งศูนย์แล้วครับ ไปน้องปาปื้มเตะเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โหกำลัง แย่งบอลกัน เล็งครับเล็งครับเล็งเตะโอ้เตะเหมือนจะไม่เต็มเท้านะครับ สกัดบอลมาได้ ตอนนี้น้องครองบอลอย่างเดียวเลย พี่สกัดไว้ได้ครับ พี่ได้โอกาส เล็งครับเล็งครับ เตะโอ้โหสกัด พี่แย่งบอลมาได้ เล็งครับ <laughs> เอาละครับโอ้โหเกือบไป <laughs> เกือบไป <laughs> น้องได้บอลแล้วครับ เลี้ยงแล้วครับกำลังเล็งครับสับขาหลอกด้วย เลี้ยงครับ พี่สกัดไว้ ยิงโอ้โหเกือบเข้าอีกแล้วครับผม พี่โปรดเข้าบอลเลยพี่โปรดเข้าบอลเลย เข้าบอลเลยเตะบ้างเลย ไม่เข้านะครับ <laughs> ยิงสกัดไว้ได้ เลี้ยงมาเลยครับพี่โปรดเลี้ยงมาเลยเลี้ยงขึ้นมาเลย ที่ได้ยินเสียงนี่เป็นพี่ๆมหาลัยนะครับ เป็นกองเชียร์ข้างสนามนะครับ ไม่ได้ลงมาเล่น ไม่ทราบว่าเป็นกองเชียร์หรือเป็นกองซ้ำเติม น่าจะเป็นกองซ้ำเติมมากกว่า <laughs> ขอบคุณที่กดติดตามและกดเป็นกำลังใจให้ช่องปลื้มโปรดโลดเล่นด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้องๆเขาเล่นกันต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไร เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ